สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับรายการเล่นไปเรื่อยกับผมชื่อคนเดิมนะครับผมก็กลับมาพบกับเกม Claire นะครับใน part ที่ 3 นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครจำกันได้เนี่ย part ที่แล้วเนี่ยก็จะเหมือนเป็นการบอก เหมือนกับเป็น story ของ Claire กับอนูบิสนะครับที่เจอกันว่าเจอกันได้ยังไง อันนี้เราก็ยังอยู่ในอดีต โลกแห่งอดีตอยู่ครับ เนี่ยฮะ โอเค เราไปกันต่อเลยครับ ไป มาดูว่าโลกนี้จะมีอะไรมันวิ่งมันอะไรไม่ได้เลยครับอ่ะเสียงอะไรนะ ฮะ โอ้ย monster ครับผมเหมือนเป็นผีอะที่เราเห็นในรูปอะผมจำได้อันเนี้ย ที่มันมีตาเดียวอะจำได้ไหมฮะ นั่นอะไรนะ อ๋อ อ๋อคุณสามารถ หลบเข้าไปในแบบพวกตู้พวกอะไรอย่างงี้ได้ครับ โอ้ เนี่ยฮะกลับมาละกลับมาละ เดี๋ยวดูก่อนครับว่า เราต้องไปไหน Find a Doctor ครับผม ก็คือไปหาหมอครับผมใน Pediatric อยู่ตรงไหนเอ่ย ผมยังไม่แน่ใจนะ ค่อยๆดูไปครับ เนี่ยฮะ เนี่ย ตัวนี้ไง เนี่ยดูดิ เห็นไหมวาดรูปไว้เต็มเลยอะ อ๋อ ฉันจำไม่ได้เลยว่า โรงพยาบาลเนี่ย มีอีกปีกหนึ่งอะนะฮะผมประมาณนั้นอะอีกส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ห้องเนี่ยมันต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ มีเด็กที่ป่วยเนี่ยมากมาย อนูบิสเฮาครับผม แล้ว Claire ก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ให้หมาเนี่ยสุนัขเนี่ยเข้ามานะ อ๋อแต่ว่าเด็กๆเนี่ยควรที่จะได้หมาอย่างนายเนี่ยอนูบิส พวกเขานี่ก็น่าจะเป็นหมอนะครับผม ใครบางคนที่พวกเขาที่จะสามารถรักได้โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ก็สุนัขเนี่ยแหละครับผมเป็นสิ่งมีชีวิตที่ เราเนี่ยสามารถ มันเนี่ยรักเราโดยไม่มีเงื่อนไขเหมือนกันนะครับผมตัวผมเองเนี่ยก็เลี้ยงหมาครับเข้าใจดีเรื่องนี้ เนี่ยครับก็คือเลียหน้าของพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ฉันเนี่ย ผ่านชีวิตมาได้ ในวัยเด็กเพราะนายนะอะไรอย่างเงี้ยครับ นายเป็นความทรงจำที่ดีที่ฉันมีอนูบิส <coughs> ผมดูก่อนเหมือนเดิมครับ ดูแมปบ่อยผม <laughs> ขี้หลงทางอะชีวิตจริงผมก็ขี้หลงทาง เอ้า อ๋อนี่มันตันละโอเคห้องเดิมครับ เนี่ยเต็มเลยอะอะไรก็ไม่รู้อะ ไอตัวเนี่ย ที่มีลูกตาครับสังเกตเห็นไหมฮะ ที่เป็นที่ว่าอยู่เนี่ยตัวเมื่อกี้เลยเนี่ย ตัวเมื่อกี้เลยครับเนี่ยอันเนี้ย บ้านไฟไหม้ครับ แล้วเหมือนมีซากศพอยู่ในบ่อน้ำอะ ผมว่าตัวผมเองอะเวลาเป็นคนเล่นเกมผมจะเล่นละเอียดอะดูพวกเฟอร์นิเจอร์ดูพวกอะไรข้างๆที่เขาเขียนกันอย่างเงี้ยครับผมแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยได้เสพในเรื่องเนี่ยละเอียดขึ้นแล้วก็สนุกไปกับเกมมากขึ้น หรือถ้าใครกลัวเกมประเภทนี้ก็อ่ะ ดูผมเล่นก็ได้ ครึ่งจอก็ได้ปิดจอแล้วฟังเสียงเอาก็ได้ <laughs> ไป ดูหมีดิ สยองแบบเดี๋ยวผมดูนะ มาทางนี้ปุ๊บขึ้นไปห้องเล็ก ทำไมประตูทุกประตูมันล็อกหมดเลยเนี่ย ฉันคิดว่าฉันน่าจะเข้าไปในช่องนั้นได้นะ มาด้วยกันสิเร็วพวกเราน่ะปลอดภัยแน่นอน ฉันไม่ต้องการ ให้สิ่งนั้นน่ะมันเจอเราตามฉันมาอนุบิส สิ่งนั้นที่ว่าเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น EXP ตัวนั้นอะให้ผมเดานะ นี่ไงเห็นไหม ทะลุได้ครับผม อ๋อ ผมว่ามันต้องเป็นช่องแบบ ช่องเอาไว้หนีอ่ะ Claire เล่นกับพวกฉันเพื่อนเล่นกับพวกเราสิ ผมโดดมาไหนแล้วอ๋อเนี่ยฮะกากบาทกระโดดมานี่ สำรวจห้องแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรครับ มันหล่อนเฉยๆไม่มีอะไรครับ ไป ฮึบ ฉันเคยเห็นรูปภาพพวกนี้มาก่อนนะ แสดงว่าน่าจะเป็นความทรงจำวัยเด็กของ Claire ผมว่าปุ๊บ อ๋อเนี่ยทะลุได้อีกแล้วครับ ผมดูก่อน มันบอกเราตลอดเปล่าว่าอะไรทะลุกับอะไร อ๋อก็บอกอยู่ครับบอกอยู่ อ้าวล็อกอีกละ เดี๋ยวผมสำรวจห้องนี้แป๊บนึง เสียง <laughs> สยอง อ๋อห้องเดิมกับห้องเดิม โอเคไป เนี่ยแหละทางนี้แหละฟึบ เนี่ยผมว่าเชื่อมนะเชื่อมกับทางเก่าแล้วผมจำได้นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวผมค่อยมาสำรวจครับ เราต้องไปอีกปีกอีกข้างหนึ่งของโรงพยาบาลอะเพื่อไปหาหมอเนี่ยครับ Pediatric ฟึบ อือหือ อะไรวะเนี่ย ท่อน้ำเนี่ยมันไอเนี่ยครับผม มันหยดลงมาเนี่ยมันเสียเสียงเนี่ยมันทำให้ฉันแบบรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เข้าไปสำรวจครับ จะเจออะไรไหมเนี่ย เสียวทุกทีอะเปิดอะไรอย่างเงี้ยผมอะ <laughs> ไอ้ยักษ์แม่งจะออกมาเมื่อไหร่วะ ล็อกนะครับผม โอ้ย เหมือนมันมีเสียงอะไรสักอย่างอะผมได้ยินอยู่อะ อ๋อเนี่ยช่องแต่เดี๋ยวผมเข้าประตูนี่ก่อน อ่ะ ไอเสียงนี่อีกแล้วทุกคนจำได้ใช่ไหมฮะตอนแรกสุด ไฟล็อกพิษครับผมได้ละเหมือนกับเป็นกุญแจผีอะไรอย่างนั้นนะผมว่า อ้าวล็อกอีกครับผม ห้องนี้มากุญแจผีแน่นอน เดี๋ยวผมดันสุดก่อนว่ามีอะไรเปล่าไม่มีเข้าช่องไป ขนลุกครับเนี่ยลูกกระตายปะแล้วก็ปากอ้าปากหวอเลยอะ โอ้ยเฮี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 ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อุ้ยเฮียเฮียเฮีย โอ้ย โอ้ยหลบหลบหลบซ่อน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  ซ่อนในไหนได้อะ โอ้ย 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 แม่ง ไม่ได้สำรวจอะผมว่าผมเจอทางแล้วนะจริงๆอะ เดี๋ยวดูก่อนครับฟาวโนตครับผม แล้วก็แม็กเซลแบตเตอรี่ครับ เดี๋ยวผมขอสำรวจกันนะแล้วเดี๋ยว ผมค่อยอ่านโน้ตให้ฟังโอเค อ่านโน้ตในห้องนี้แหละ ฟาร์มครับผม เดี๋ยวผมขออ่านก่อนนะแล้วเดี๋ยวแปลให้ทีเดียวเลย คือเหมือนกับว่ามันพูดถึงเกี่ยวกับฟาร์มหนึ่งครับ พูดว่าฉันเนี่ยตื่นมา ใน ฟาร์มที่ใกล้กับสวนของ grandpa ครับผมคุณปู่อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ ไอความรู้สึกของสายลมอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันชวนให้ฉันรู้สึกถึงอดีต nostalgia นะครับ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่าง ในท้องฉันเนี่ย มันบอกกับฉันว่าฟาร์มเนี้ยไม่ใช่ ที่ที่ฉันจำได้นะครับผมคือเหมือนกับความรู้สึกแบบคลื่นไส้มวนท้องอะไรอย่างเงี้ยนะให้ผมเดา อือหือ อือหือ ผมจะสำรวจครบป่าวะเนี่ยวิ่งหนีผีรัวเลยผม <laughs> ไม่สนใจอะไรละ กูหนีอย่างเดียว เดี๋ยวนะ this block ครับ ใจผมไม่อยากสำรวจนะผมพูดตรงๆ สำรวจหน่อยดีกว่าผมว่าเดี๋ยวค่อยมา จริงๆมาถูกทางแล้วนะให้ผมเดา อ้าวล็อกครับผมฟึบห้องนี้มายังเฮ้ยอะไรอะคุณหมอปะหรือไงครับ ฮะสวัสดี โอ้ Claire ตกใจเลยครับโอ้ นี่มันคนอื่นนี่ ผู้หญิงก็ตอบว่าสวัสดี Claire ก็ถามไปว่า เธอมาที่นี่เนี่ยด้วยตัวคนเดียวเหรอ ใช่ ฉันชื่ออลิ แอลลี่ครับผมเธอชื่ออะไรล่ะฉันชื่อ Claire นะ ทุกๆคนไปไหนเนี่ย โอ้เหมือนจะไม่สนใจเลยครับตอบกลับว่าโอ้ฉันชอบชื่อนั้นมากเลย แล้วก็พูดต่อครับว่าฉันรู้สึกดีใจมากเลยนะที่นายอยู่ที่เนี่ย ฉันไม่ค่อยจะมีคนมาเยี่ยมเท่าไหร่หรอกอ๋อเหมือนจะเป็นเด็กที่ป่วยนะฮะ หืมแขกก็ตอบว่าฮะเดี๋ยวนะไม่มีใครมาแถวนี้เลยงั้นเหรอ เธอก็ตอบกลับมาว่าไม่มาสักพักแล้วแหละ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เธอดูไม่กลัวเลยนะอาลี่ เธอเนี่ยอยู่คนเดียวเป็นประจำเลยเหรอ อาลี่ก็ตอบนะครับว่า ไม่ประจำหรอก พ่อกับแม่ฉันเนี่ย อ๋อทำงานพ่อกับแม่ฉันเนี่ยทำงานนะครับฉันก็เลยอยู่ที่นี่อะไรประมาณนี้ฮะ แต่ว่าพวกเขาอ่ะก็มาเยี่ยมฉันตลอดนะแล้วก็ด็อกเตอร์ด้วยแล้วก็หมอพยาบาลด้วยครับพวกเขาอ่ะใจดีมากเลย พวกเขาจะมาเล่นเกมกับฉันเนี่ยในทุกๆเช้าเลยเดี๋ยวนะ สภาพโรงพยาบาลมึงอย่างนี้นะ <laughs> นี่มันยังไงวะเนี่ย อาลีก็พูดอีกนะครับผมเพอเจอไปเรื่อยผู้หญิงคนนี้ ก็บอกว่าเนี่ยมันสนุกมากเลยนะ แล้วก็แต่ว่าฉันน่ะอยากจะกลับบ้านแล้วล่ะ Claire ถามไปนะครับเธออยู่มานานเท่าไหร่แล้วเนี่ยที่เนี่ย ฉันไม่แน่ใจนะ Claire ตอบว่าเธอน่าจะมากับฉันนะ ฉันจะได้พาเธอไปหานางพยาบาล แอลลี่ตอบกลับครับผมว่า ฉันก็ต้องการอย่างนั้นนะ Claire แต่ว่า ฉันน่ะ ไม่สามารถที่จะออกจากเตียงนี้ได้ แอลลี่ก็พูดอีกครับว่า เธอดูไม่ค่อยดีเลยนะ Claire ดูเศร้าอะไรอย่างเงี้ยครับ Claire ตอบไม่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  ฉันสบายดีฟิตไอซึนนะครับซึน <laughs> ไม่ต้องเศร้านะ Claire Claire ก็ไม่ตอบอะไรครับ ฉันคิดว่า เหมือนกับแอลลี่จะพูดอะไรกับ Claire นะครับผม Claire ก็เลยบอกว่าพูดมาเถอะ แอลลี่ก็บอกว่าฉันน่ะไม่สามารถที่จะกิน ลูกอมได้นะ อะไรประมาณนี้ครับมันจะไม่ดีสุขภาพอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าฉันอาจจะรู้สึกดีมากเลยถ้าหากว่าเธอน่ะ หามาให้ฉันได้สักอันนึงเนี่ย เอามาให้ฉันหน่อยได้ไหม อ้าวผม มีอยู่แล้วนี่ครับผม มีให้ตอบชัวร์เอาไปเลย เราจะมาลองหากันเลยมันนะครับ แล้วก็เธอควรที่จะทำตามหมอนะผมว่าผมให้มันดีกว่าชัวร์ ขอบคุณมาก อันนี้ตอบว่าฉันเนี่ย แบบตื่นเต้นมากเลย Claire บอก I found some candy oh my gosh โอ้ขอบคุณมากเลย อ่ะเอาไป ฉันคิดว่ามันจะไม่ เป็นอันตรายต่อ ปากอะไรประมาณนี้ผมว่านะ เหมือนกับกินเข้าไปแล้วครับ Claire ก็ถามว่าอร่อยไหม อร่อยมากเลย เธอเนี่ยสุดยอดเลยนะ Claire <laughs> ไม่ต้องยอกันขนาดนั้น เฮ้ย Claire มีอะไรเหรออาลี แอลลี่นะครับแอลลี่ <coughs> เธอคิดว่าฉันเนี่ยสามารถกลับบ้านได้หรือยัง Claire ก็เอามามือนะครับ ฉันไม่แน่ใจนะอ๋อโอเค ฉันเนี่ยคิดถึงพ่อกับแม่จังเลย เวลาฉันกลับบ้านไปทีไรเนี่ยฉันก็มักจะเห็นพวกเขาเนี่ยนอนหลับอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แคลร์ก็ปลอบใจไปว่าไม่ต้องไปโกรธพวกท่านหรอกไม่ต้องไปโกรธพ่อกับแม่หรอกพวกท่านน่ะรักเธอมากอะแน่นอนอยู่แล้ว ฉันรู้แคลร์แต่ว่า ฉันก็หวังว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ทำงานมากเกินไป แต่ว่า เป็นโชคดีแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็พักผ่อนได้แล้วแหละ แคลร์ก็ตกใจคำพูดแล้วก็ถามว่า อาลี่ เอ้า เฮ้ย เอ้า อะไรครับเนี่ย เหมือนกับโอ้ยผมขนลุกทั้งตัวผมขนลุกทั้งตัวตอนเนี้ย เนี่ยเราให้ candy เขาไปแล้วนะครับ เฮ้ย ผมว่ามัน เฮ้ย โห เหมือนเป็นเรื่องราวเสริมนะผมว่าที่เข้ามาอันนี้บล็อกครับ เหมือนเรามาเจอแบบเด็กเด็กสักคนนึงอะแล้วเราก็แบบ ได้คุยได้ปลอบใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้ผมเดา เข้าไม่ได้ครับอันนี้ห้อง save ผมว่า เราต้องเดินหน้าต่ออะ นี่ไง เข้าเลย ฟึบเจออะไรครับ โอ้ยเฮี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 ย เฮีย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  ไปไงอะไปไงอะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ได้นี่มาครับผม ได้คีย์การ์ดของหมอมาครับ โอ้ยแล้วไปไหนต่ออะ ผมรู้แล้วเนี่ย use key card เพื่อที่จะเข้าออฟใน ER ครับผม ER อยู่ไหนอะโอ้โหลนห้องสีฟ้าครับ เดี๋ยวผมต้องยังไงเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหมันบล็อกหมดเลยอะ ยังไงอะ วิ่งย้อนกลับมานี่เหรอ โอ้ตายละ แล้วผีก็ไล่หลังมาครับ สนุกเลยผม สนุกเลยทีนี้ happy เลย <laughs> โผล่มาแบบ ผมสลับบ่อยเลยนะผมขี้หลงทางอย่างที่บอกไป แล้วแบบผมก็จำไม่ค่อยได้ด้วยไง อ้อมไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมยังไม่ save นะ ผมอยากจะหาหมอให้เจอก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย save ตุ๊กตาเดียวกับห้องนั้นเลยแต่ว่าตุ๊กตานี้สยองกว่าครับ ฟึบ อ๋อนี่มันมาห้องเด็กอะ เดี๋ยวนะอ๋อเนี่ยครับ ออกมาปุ๊บ น่าจะได้นะผมว่าเนี่ยออกมาแล้วก็อ้อมมาไม่รู้ได้เปล่าลองดูกัน ผมหยุดดูแป๊บหนึ่ง ฟึบ อ๋อแต่มันล็อกนี่หว่า ใช่ไหมเนี่ย แล้วไงอ่ะผมดูก่อน ฟึบผมไปไหนละเนี่ยครับ อันนี้ห้องล็อกเกอร์ไม่มีอะไรผมจำได้ โอเคเช็คดีแล้วเนาะ ไม่น่ามีอะไรโอเคครับ โอ้ยผมไม่อยากเจออะผีอะแล้วต้องเจออีกแน่ๆเลยอะผมว่านะ น่ากลัว โอเคครับไปต่อเนื่องใกล้ถึงละ ฟึบ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยว ผมใกล้ละเดี๋ยวสำรวจห้องนี้แป๊บนึง อ้าวไม่มีอะไรครับเปิดอะไรไม่ได้ ฟึบ ห้องนี้ห้องไหนครับ ผมดูแมปทีหน่อยนะ เหมือนมันได้ของโอ้ยเฮียเฮียเฮีย ได้แม็กเซลแบตเตอรี่ครับโอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย อะไรอะ jump scare อีกแล้วครับแบบนี้ไม่ชอบเลยผม เนี่ยแหละ ICU เนี่ยแหละที่เราต้องเข้าโอ้ยจะผลักทำไมเนี่ย ก็ กระโดดเอาก็ได้ เสียง เข้าได้ไหม อุ้ย มันมาครับมันมา มันต้องใช้เวลานิดนึงครับผมเรียบร้อยครับเอ้า ทำไมเปิดไม่ได้ครับได้แล้วครับ มาเข้ามาแล้วได้ของครับ แม็กเซลแบตเตอรี่ครับเหมือนเดิมแบตผมมี8ก้อนแล้วนะไม่เคยใช้เลย ใช้แต่เนี่ย <laughs> ไฟแช็กผมว่ามันสว่างเท่ากันนะดูดิ ไม่ต่างเลย อ่ะเดี๋ยว แล้วไงอ่ะ แค่เนี้ย เดี๋ยวนะ แล้วไปไหนต่อครับ use key card อ๋อโอเคผมยังไม่ได้ใช้คีย์การ์ดไง เมื่อกี้ผมแค่ใช้กุญแจผีอะ เข้ามาเอาของเอง เนี่ย ห้องมันอยู่เนี่ยที่ผมต้องไปอะ ไกลเลยอะ วิ่งไปไงเนี่ย ย้อนไปก็มีผี นี่อ่ะ ย้อน ย้อน โอ้ย ไกลหรือยัง ยิ่งมายิ่งไกลครับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย ยิ่งมายิ่งไกล แต่ผมว่าดีนะ เหมือนได้สำรวจเลย มีใครอยู่นั่นไหมไม่มีครับ ใครจะมาอยู่ครับทุกคนเป็นผีหมดอะผมว่า จุดอุ้ยนะจุดนี้ Zero Cola ครับ อึ๊บอึ๊บไม่มีอะไรครับ ผมตัดสินใจถูกไหมว่าเนี่ยเล่นต่อเนี่ยชักจะไม่ไหวละชักจะเครียดแล้วผม โอ้ย มีทั้งหมด3ห้องครับ ไป อีกห้องนึง ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะทุกคนไปไหนเนี่ย อ๋อนี่ เข้ามาซ่อนผีครับเข้ามาซ่อนผี ผมว่ามันน่าจะมีมาในแผนที่ให้ผมหน่อยอะว่าห้องไหนซ่อนผีได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เสียวอ่ะไม่ใช่อะไรนะ ปึ๊บ นี่มาไหนครับ ออกมาตรงนี้แล้วก็ล็อกครับ ย้อนกลับไปเจอผีผมจำได้เดี๋ยว ใช่ปะ ดูก่อน ฟึบ อ๋อไม่เจอครับไม่เจอผี มานี่มานี่ฟึบ ปึ๊บ ไม่มีอะไรเลยครับ โอ้ย ผมหลงทางอีกแล้วปะวะ เล่นแล้วมึนแล้วอะ เดี๋ยวนะ อ๋อเนี่ยครับผมเข้าห้องใหญ่แล้วนี่ ใช่ไหม ผมดูบ่อยหน่อยนะ น่าจะใช่ครับน่าใช่ฟึบ โอ้ยได้ยินเสียงไหมฮะ ไม่เหมือนคนแก่เลย <laughs> เหมือนแบบพวกเมาเบียร์เลยอะ อะไรวะเนี่ย นาฬิกาเพียบ เนี่ยจริงๆเขาให้มาตรงนี้นะครับแต่ผมเนี่ยมันสำรวจเลยไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ยมันหมุนได้ครับผม rotate your hand rotate minute hand เอ้ย หมุนเข็มชั่วโมงครับหมุนเข็มนาทีครับแล้วก็ปล่อยมันไปครับผมลองหมุนดู333ป่ะครับผมจะไม่ผิดผมลองเลย ไม่รู้อ่ะผมว่ามันต้องเป็นปริศนาที่ต้อง มาทีหลังอ่ะณตอนนี้น่าจะยัง มั่วซั่วไปหมดละผม เดี๋ยว อ้าว อ้าว ทุกคนงงไหมผมเล่นเกม <laughs> เดี๋ยวนะ ห้องนี้ไปไหน ห้องนี้กลับมานี่ไม่ใช่ครับ เสียงเฮ้ยเดี๋ยว ผมเล่นแล้วผมก็งงเองไม่ใช่อะไรหรอก ห้องนี้ปะ มีเทียนเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม ก็แบบใครเป็นคนมาทำเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ไม่ได้อีกอะ ขอผมเช็คก่อนนะว่าต้องไปยังไง ล็อกครับผม ต้องมาเนี่ยต้องมาประตูเนี้ย เดี๋ยวผมดูก่อนว่าประตูนี้มันคือห้องไหน ฟึบ ไม่ใช่ครับ แป๊บหนึ่งนะออกไปปุ๊บประตูนี้หรือเปล่า เช็คก่อนไม่ใช่ครับ ย้อนกลับไปนิดนึงประตูนี้หรือเปล่า แมป ไม่ใช่ครับเดี๋ยวนะ เอ้ยผมมึนอะไรทุกอย่างอะ ได้ยินจนไม่กลัวแล้วครับ อ๋อมันต้องยังไงนะเดี๋ยว ทำไมไม่ได้เลยอะ ผมมาผิดทางเหรอ อ้าวเดี๋ยวดูก่อน เอ้าทำไมอ่ะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ เอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยอะไรวะ ทำไมมันตามผมมาได้อ่ะ โอ้ย มันจะไม่ให้ผมหยุดดูแมปหน่อยเหรอ โอ้โห โอ้โห เจอทีไรเป็นต้องขนลุกครับ นี่ไม่เจอไอตัวนั้นด้วยนะ ไอตัวสูงสูงอะหน้าขยะแขยงกว่าหลายเท่าเลยอะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นั่นไงครับนั่นไงฝ่าไป เออ ดูกันหยุดหยุดหยุดครับหยุดกัน ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วย้อนกลับอย่างนี้ครับ ผมว่าเดี๋ยวมันตามมาใช่ไหมอ้าวเนี่ยครับนั่นไงได้ยินเสียงเปิดประตูไหมฮะ เข้าห้อง save ก่อนนะ โอเคตาต่อไปอะ ผมถึงละห้องด็อกเตอร์ แต่ผมว่าวันเนี้ยผมเอาแค่นี้ก่อนดีกว่า ยังไม่ได้เนื้อเรื่องอะไรมากครับวันนี้ก็ได้เนื้อเรื่องเหมือนไปเจอน้องเด็กคนนึงอะชื่อว่าแอลลี่นะครับผมแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องอะไรกับเราแล้วก็ เดี๋ยวเนี่ยใน part หน้าเนี่ย เราจะได้เข้าไปแล้วครับว่า ไอ้ doctor room เนี่ยในห้องนี้มันมีอะไรและปริศนาอะไรที่รอเราอยู่ครับผม ก็ ยังไงก็เดี๋ยวผม save แป๊บหนึ่ง โอเคครับยังไงก็ขอจบ part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันเทปหน้าครับขอบคุณมากครับ